พระธุตังคเจดีย์
พระธุตังคเจดีย์
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราคู่ป่วนชวนเที่ยว จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวแถวบางปูกันนะฮะ เราไม่ได้พาไปชมชายทะเลบางปูนะฮะ เราจะพาเข้าวัด ตามพวกเรามาเลยฮะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอโศการามนะฮะ แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระประธานบน วิหารสุทธิธรรมรังสีก่อนนะฮะ ตามพวกเราไปเลยไหว้หลวงพ่อ บนศาลาใหญ่ครับ การตัดชาติภพคือการรวมความรู้ให้สั้นเข้าคือต้องยกสถานที่ตั้งของจิตให้ปักแน่นอยู่ภายในร่างกาย โดยไม่ยึดถืออาการกิริยาใดๆภายนอกเลย ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปโดยสภาพธรรม อันมีการเกิดดับและเสื่อมสลายไปตามธรรมดา แต่ทำดีก็ไม่ให้จิตวิ่งแล่นออกไปสู่ความดี ต้องให้ผลของความดีแล่นเข้ามาอยู่ในจิต ดึงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันหลบซ่อนเข้ามาอยู่ภายใน ดวงจิตของเราไม่ปล่อยให้จิตแผ่ซ่านออกไป ยินดียินร้ายกับผลของการกระทำและวัตถุภายนอก คำสอนจากพ่อท่านลีนะฮะ
วัดอโศการามมีที่ตั้งประมาณ ห้าสิบสาม ไร่นะฮะ และเป็นที่ที่เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นปีที่พระสุทธิธรรมรังสีเริ่มก่อตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นภิกษุส่วนมากที่อยู่ตามป่าจะอยู่ในการดูแลของท่านพ่อลี และยึดแนววัดปฏิบัติของท่านพ่อลี นาแม่ขาวเป็นชื่อตำบลเป็นที่ตั้งของวัดอโศการามปัจจุบัน ตามประวัติที่กล่าวไว้ในหนังสือชีวประวัติ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ ความว่าที่ตั้งวัดอโศการามปัจจุบันนี้
พระธุตังคเจดีย์
เดิมเรียกว่านาแม่ขาว เจ้าของที่ดินคือนางกิมหงและนายสุเมธไกรกลาง ได้ถวายที่ดินให้สร้างวัดเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบสามไร่
ทัตถ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จึงได้เริ่มตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะฮะ โดยให้พระลูกศิษย์คือพระครูใบดีกาทัตมาเฝ้าสำนักแทน พร้อมกับลูกศิษย์อีกห้ารูป รวมมีพระที่สำนักนี้ในครั้งแรกเริ่มตั้งจำนวนหกรูป วัดอโศการามเป็นวัดที่มีความงดงามทางสถาปัตยกรรมมากๆ ซึ่งมีพระธุตังคเจดีย์ เจดีย์หมู่สีขาว สิบสาม องค์ งดงามเป็นสง่าอยู่กลางวัด พระธุตังคเจดีย์ เจดีย์แห่งพระอรหันต์ หากเรามาวัดอโศการามไม่ควรพลาดที่จะเข้าไปชมนะฮะ และกราบสักการะพระธาตุของพระอรหันต์ทั้ง ยี่สิบแปด องค์ ในพระธุตังคเจดีย์ครับ พระธุตังคเจดีย์ถือว่าเป็นเจดีย์หมู่ สิบสาม องค์ สามชั้นแห่งเดียวในประเทศไทย ที่สร้างตามแบบที่หลวงพ่อลีกำหนดไว้ทุกประการคือ เจดีย์หมู่รวม สิบสาม องค์ ซึ่งในพระธุตังคเจดีย์จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และอัฐิของพระอรหันต์ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งได้กลายเป็นพระธาตุแล้ว ได้นำมาอัญเชิญมาประดิษฐาน ไว้ภายในพระธุตังคเจดีย์นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าหาดูได้ยากและมีโอกาสยากมากๆครับ ที่ได้ได้กราบพระธาตุของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและมีคุณธรรมในที่เดียวกันเลย พระอรหันตธาตุทั้ง ยี่สิบแปด องค์นั้น ได้รับการคัดเลือกโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนด้วยนะฮะ พระธุตังคเจดีย์สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะฮะ ซึ่งเจดีย์ประธานอยู่ตรงกลางขนาดใหญ่นั้นได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในการบรรจุเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ปัจจุบันได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาจนเสร็จโดยพระธรรมวิสุทธิกมลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นองค์อุปถัมภ์สร้าง และบรรจุพระบรมธาตุพระอรหันต์ ยี่สิบแปด องค์ พร้อมแสดงพระธรรมเทศนา และรับผ้าป่าสงเคราะห์โลกในงานเฉลิมฉลอง โดยมีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีเสด็จทรงเป็นประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ
พ่อท่านลี
และนี่ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราคู่ป่วนชวนเที่ยวได้มากราบสักการะพระธาตุทั้ง ยี่สิบแปด องค์นะฮะ ที่วัดอโศการาม และอีกหนึ่งเรื่องของท่านพ่อลีก็คือ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ท่านพ่อลีได้จาริกตามรอยพระบาท พระศาสดาไปยังดินแดนพุทธภูมิประเทศอินเดียเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้ท่านได้อยู่จำพรรษาที่ป่าอิสปาตนะมฤคทายวัน ตำบลสารนาถ แขวงเมืองพาราณสี วันหนึ่งท่านบำเพ็ญเพียร ใน อิริยาบถสี่ เข้าสมาธิเพ่งดูยอดพระเจดีย์เป็นเวลานาน ครั้งนั้นวาระจิตหวนรำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งเป็นผู้อุทิศชีวิตอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา ท่านเพ่งจิตอยู่นานเกิดแสงสว่างจ้าวูบวาบ ส่องแสงอาบไปทั่วบริเวณ มองเห็นต้นไม้ใบหญ้าและพระเจดีย์ ภาพนิมิตที่ปรากฏด้านหน้าท่านคือพระเจดีย์และพระสถูปที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างไว้อย่างงดงามอลังการยิ่งนัก แต่อีกไม่นานพระเจดีย์ก็พลันทรุดโทรมหักพังทลายสูญสลาย แล้วคราวนี้ท่านก็พลันเห็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เสด็จมาส่องแสงประกายปรากฏสีสันวรรณะต่างๆ เป็นที่น่าอัศจรรย์ ท่านอาจารย์ลีจึงคิดว่าเราจักต้องสร้างวัดอโศการาม และพระเจดีย์สักแห่งในประเทศไทย เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้มีคุณูปการต่อ พระบวรพุทธศาสนาอย่างหาที่สุดมิได้ด้วยฮะ และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่เราคู่ป่วนชวนเที่ยวนำมาฝากเพื่อนๆนะฮะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ